สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่แปดสิบแปดนะครับพระเก่าๆที่สวยนะครับ นำมาเสนอให้กับทุกท่านค่ำนี้นะครับ อี พี ที่แปดสิบแปดนะครับสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับช่องทางนี้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ชอบใจรายการไหนก็ตามนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับถ้าไลน์ไม่ขึ้นนะครับชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ พระเก่าๆสวยๆหลายรายการนะครับเผื่อท่านชื่นชอบนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าๆบ้านๆยอดนิยมครับ สวยๆงามๆนะครับ รายการแรกเป็นเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับปีศูนย์ห้าเลี่ยมเงินเก่าสวยงามคลาสสิกครับ งดงามมากๆนะครับเลี่ยมเงินโบราณนะครับ สุดยอดหายากนะครับเตารีดใหญ่ยอดนิยมเนื้อทองเหลืองนะครับ รุ่นประสบการณ์สูงนะครับพิมพ์ A นะครับ เลี่ยมเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ พร้อมใช้นะครับนำไปขึ้นคอได้ทันทีครับเตารีดใหญ่พิมพ์ A ยอดนิยม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับจังหวัดปัตตานี ปีศูนย์ห้านะครับด้านหลังเลี่ยมเป็นรูปหัวใจนะครับ สวยงามคลาสสิกนะครับประสบการณ์สูงครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิเก่ายอดนิยมนะครับศิษย์เอกหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทองค์นี้ เป็นเหรียญเกจิอยุธยานะครับหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง เจ้าตำรับจิ้งจกสองหางที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ เหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ สวยงามนะครับหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งรุ่นแรกนะครับ เกจิเก่าชื่อดังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สวยเดิมนะครับงดงามมากนะครับเนื้อทองแดงครับนั่งเต็มองค์ ให้ชมกันชัดนะครับ มีคราบเก่าๆสวยๆชื่ออยู่ด้านล่างนะครับ หลวงพ่อหน่ายนะครับอินทศิโลนะครับ วัดบ้านแจ้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังยันนะครับ สวยงามนะครับงดงามมากๆครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับสุดยอดในด้านเมตตามหานิยมครับ หลวงปู่หน่าย จังหวัดอยุธยานะครับ ต่อไปก็มาชมพระเก่าหายากนะครับมาใหม่ๆนะครับไม่ค่อยเจอนะครับหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด เป็นเนื้อว่านนะครับ สวยคมชัดนะครับหลวงปู่ทวดยอดนิยมนะครับอยู่ในกรอบเก่า เลี่ยมพร้อมใช้นะครับ พิมพ์กักไม่ขีดสองหน้าครับสวยเดิมนะครับ เนื้อเก่าแห้งมากๆครับ ให้ชมชัดๆนะครับหลวงปู่ทวดยอดนิยมสองสี่เก้าเจ็ด พิมพ์กักไม่ขีด สีสวยเก่าๆธรรมชาตินะครับมาใหม่ๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าๆโบราณนะครับ สวยงามมาก ไขไขว่านนะครับซึมออกมาจากเนื้อว่านเนื้อพระนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด หนานะครับ ท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ สุดยอดหายากครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ที่หนึ่งของรายการนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ เนื้อแห้งๆมาใหม่ๆนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยม สวยคมชัดนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าสวย เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อแห้งมากๆครับ สวยงามสุดๆนะครับ หลวงพระสมเด็จนะครับ ลำดับที่หนึ่ง เนื้อแห้งเก่าสวยและสมบูรณ์ครับ งดงามตามนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ บางนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับ แห้งมากๆนะครับ องค์ที่หนึ่ง ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองนะครับ เนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวปนเทานะครับ สวยเดิมเช่นกันนะครับ พิมพ์ลึกคมชัดมากๆครับ ลำดับที่สอง พระสมเด็จเนื้อแห้งๆเก่าๆ เนื้อออกเทาอ่อนๆนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ พิมพ์ ลึกคมชัดมากๆครับ พระสมเด็จ องค์ที่สองนะครับ ของรายการ เนื้อเก่าๆแห้งๆเดิมๆนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ พระสมเด็จเนื้อเทาครับ องค์ที่สองของรายการนะครับ หนุ่ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ มีราคาปิดให้กับทุกท่านนะครับ สนใจทักกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่าสวย องค์ที่สองครับ ต่อไปก็เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เนื้อเทาดำนะครับ มีคราบเก่าเดิมๆครับ พระสมเด็จ เนื้อสวยพิมพ์ลึกคมชัดนะครับ บางนะครับ องค์ที่สามของรายการพระสมเด็จครับ เก่าและสวยบางมากๆนะครับ แต่มีน้ำหนักนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมองค์ที่สามครับ เนื้อสวยพิมพ์สวยนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ มีคราบเก่าเดิมนะครับ พระสมเด็จ บางๆแห้งๆครับ หายากนะครับ พระสมเด็จบางๆเก่าๆแบบนี้นะครับ ลำดับที่สาม สวยงามสุดๆครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณยอดนิยมนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าๆครับ หน้าฝรั่งหลวงพ่อทบวัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ หล่อเก่าเนื้อทองผสมนะครับ ซึ่งเป็นเกจิยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หลวงพ่อทบนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ พิมพ์หน้าฝรั่งสวยเก่าและเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ธรรมชาตินะครับ พระหล่อโบราณยุคเกือบร้อยปีแล้วนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ รูปหล่อยอดนิยมครับ สวยงามนะครับ พิมพ์หน้าฝรั่งครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดน ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดสี่สอง ครับ สวยคมชัดนะครับ เนื้อเก่าแห้งเดิมๆ หลวงพ่อทบครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อหลวงพ่อศุขนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อน รอยหุ้มด้านหลังนะครับ ปิดด้านหลังมีจานเก่า หลวงพ่อศุขยอดนิยมนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชานะครับ สุดยอดหายากครับ เหรียญหล่อเนื้อทองแดงเถื่อน สวยเก่าและคมชัดนะครับ มีร่องรอยผ่านการใช้นะครับ ตั้งแต่คนรุ่นเก่านะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ เหรียญหล่อหลังยัน หลังจานนะครับ สุดยอดหายากนะครับ ในรอบปีจะเจอสักองค์นะครับ ท่านใดที่สะสมอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ของเก่าเก็บโบราณบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆอีกหนึ่งชุดครับ สองสี่หกหก นะครับ เหรียญหล่อเนื้อทองแดงเถื่อน องค์ที่หนึ่งนะครับ มีเข้ามาสองรายการนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่ง ต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับ องค์นี้มาไปเปื่อยนะครับ รอยเลี่ยมใช้เก่า เหรียญหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนเช่นกันนะครับ องค์ที่สอง ได้เก่าได้แห้งธรรมชาตินะครับ หน้าตาสวยงามมากนะครับ ผิวมันเทศครับ ขอบข้างมีรอยเลี่ยมเก่านะครับ หลังจานนะครับ เห็นรอยจานอยู่ตรงกลางนะครับ มีคราบเก่าๆเดิมๆครับ ขอบข้างเป็นรอยเลื่อยนะครับ รอยเลื่อยเก่าธรรมชาติครับ เหรียญหล่อประสบการณ์สูง เนื้อทองแดงเถื่อนครับ มีหน้ามีตานะครับ หลวงปู่ศุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับ องค์ที่สองนะครับของรายการหลวงปู่ศุขนะครับ พระเก่าๆสวยๆนะครับ อีกหลายรายการนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นพระรอดลำพูนนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ มีค่าปลูกเก่าเดิมๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ พระรอดลำพูนนะครับ พระเนื้อดินนะครับ ลงกุเก่าสวยและงดงามนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ค่ากุเต็มทั้งองค์นะครับ สุดยอดความเก่าและประสบการณ์สูงนะครับ พระรอดลำพูน เป็นพระชุดเบญจภาคีนะครับ สวยๆเก่าๆแห้งๆ ได้ธรรมชาตินะครับ มีคราบกุงดงามมากนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยสมชื่อนะครับ พระรอดลำพูนครับ มีหน้ามีตาครับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญานะครับ เนื้อสำริดนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่า เนื้อสำริดสวยคมชัดนะครับ งดงามมากๆนะครับ เป็นพระหล่อสร้างน้อยนะครับ หายากนะครับ หล่อหนาๆสวยๆมีหูในตัวนะครับ หล่อหูขวางนะครับ ยุคโบราณครับ เหรียญหล่อพระนางพญา จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวยงามนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ พระนางพญาหล่อโบราณ สวยและสมบูรณ์นะครับ หนานะครับ เนื้อสำริดครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเก่ายอดนิยมนะครับ หลวงพ่อปานครับ วัดบางนมโคพิมพ์ขี่นก ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เนื้อเก่ามาก เป็นเนื้อสองสีนะครับ พระเนื้อดินนะครับ ยอดนิยมนะครับ เก่ามากๆครับ สวยงามสุดๆนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ พระเนื้อดินเก่ายอดนิยมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่นก มีคราบความเก่านะครับ งดงามนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ ผงเต็มนะครับ องค์นี้นะครับ สุดยอดในด้านเมตตาค้าขายนะครับ เป็นเนื้อดินสองสีนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ผงเต็มครับ พระเนื้อดินเก่ายอดนิยม หลวงพ่อปาน เกจิเก่ายอดนิยมจังหวัดอยุธยาครับ สวยๆเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด เนื้อเก่าและแห้งมากๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระหล่อโบราณนะครับ พิมพ์พระปิดตาพิมพ์ยืนนะครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอนครับ เกจิเก่าจังหวัดกรุงเทพนะครับ เกจิเก่าของเมืองหลวงนะครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอนเป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชา พิมพ์ยืนนะครับ เป็นพิมพ์ยืนพระปิดตาครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมครับ เนื้อตะกั่วถ้ำชาครับ มีรอยปิดทองนะครับ รอยปิดทองเก่าสวยงามนะครับ องค์ไม่โตนะครับ ขนาดน่าใช้นะครับ สูงประมาณแค่นิ้วเศษๆนะครับ เก่ามาก สวยงามนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พระปิดตาพิมพ์ยืนเนื้อตะกั่วถ้ำชาโบราณ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ยุคเก่าและเป็นอาจารย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอน เนื้อตะกั่วถ้ำชาครับ สวยงามนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ องค์เล็กน่ารักนะครับ เมตตาค้าขายสุดยอดครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอก สองสี่แปดสาม นะครับ สวยคมชัดเก่าๆเดิมๆนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์เลี่ยมพร้อมใช้นะครับ เกจิเก่ายอดนิยมครับ เมืองหลวงนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอก พิมพ์ฐานบัวเม็ดนะครับ ห้าจุดนะครับ ฐานสูง เลี่ยมอยู่ในกรอบเก่าสวยงามคลาสสิกครับ เก่าเดิมๆนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่งภาพเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบครับ กรุงเทพนะครับ สวยเก่าคมชัด สุดยอดประสบการณ์สูงครับ งดงามมากๆนะครับ พร้อมใช้นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่ แปดสิบแปด นะครับ คลิปนี้นะครับ ของเข้ารอบค่ำสนใจไม่ควรพลาดนะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ สวัสดีครับผม